สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำโลโก้ 3D ค่ะ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้ค่ะ Aurora 3D Animation Maker นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่โปรแกรม Aurora 3D Animation Maker ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ให้มานะคะ ในที่นี้เราจะทำของเราเองค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงที่คำว่า New Blank ค่ะ New Blank กำหนดขนาดตรงนี้ให้ได้เป็นขนาด 400 ค่ะ ทางด้านบนและด้านล่างนะคะ 400 เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าโอเคค่ะ ก็จะได้พื้นหลังออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ไปเลือกที่ไฟล์ และ Import Image ค่ะ Import Image รูปภาพเข้ามาค่ะ เราก็ไปหารูปภาพที่เราทำไว้นะคะ ได้ตัวนี้ออกมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เข้าไปด้านขวามือของเราก็จะเจอคำว่า Animation ส่วนตรงนี้ค่ะ Light Animation นี่ก็คือการใส่แสงนะคะ ใส่แสงให้ ใส่แสงให้มีแสงนะคะ จะมีแสงนะคะ จะมีแสง ตรงนี้ถ้าเราเลือกเป็นตัวอื่น สวิงเนี่ยลองสวิง สวิงก็ได้แค่นี้นะคะ บิดไปบิดมา ถ้าเป็นตัวนี้ ก็จะหายไปแล้วก็เด่นขึ้นมา ในที่นี้เราเลือกเป็น rotate ค่ะ ก็จะดูออกมาเป็นแบบหมุนๆ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลย ไม่ถึงนาทีเข้าไปทำเองนะคะ แล้วเมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วทำอย่างไรค่ะ ก็เข้าไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็ Export Animation ค่ะ เมื่อเข้าไปที่ Export Animation นะคะ สิ่งที่เราจะต้องไปทำก็คือของบางท่านเนี่ย ตรงนี้ค่ะนี้อาจจะไม่ขึ้นติ๊ก เราก็ต้องติ๊กนะคะ เพื่อที่จะเอา background ด้านหลังออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นไฟล์ GIF นะคะ เป็นไฟล์ GIF ตรงนี้ค่ะ file name ค่ะ file name ให้เราเข้าไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ ไปเลือกที่ที่เราจะเก็บไว้ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น เสร็จแล้วค่ะ กดคำว่าโอเค ก็จะมีการโชว์ให้เราดูก่อนนะคะ โปรแกรมก็จะมีการโชว์ให้เราดูค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำว่า export complete นะคะ ก็คือส่งไฟล์ออกไปเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค แล้วเขาก็จะโชว์ให้เราดูว่าไฟล์นั้นเก็บไว้ที่ตรงไหนค่ะ แล้วก็ไปหาดูเนาะ Test logo ตรงนี้นะคะ เปิดดูได้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะนำไฟล์ของเราไปใส่ในงานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองกัน เสร็จแล้วเราก็ลองทดลองแทรกรูปภาพที่เราทำโลโก้ไว้นะคะ Test logo ค่ะ ก็จะมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเรารัน PowerPoint หรือว่าเรานำเสนอ PowerPoint ค่ะ ลองขยายก็ได้ค่ะ นะคะ งานก็จะออกมาลักษณะหมุนแบบนี้นะคะ ก็ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
และเทคนิคนี้ก็ได้มาจากครูอภิวัฒน์วงศ์กันหา ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ที่ช่องครูสังคมน่ารักค่ะ ครู mayurachat เรียนรู้สร้างสรรค์งานสื่อ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ